สาเปิดหมวกเพื่อวัดพระบาทน้ำพุลพบุรีครับ วันนี้ฮะเรามาเปิดหมวกเพื่อถวายหลวงพ่ออลงกตแห่งวัดพระบาทน้ำพุครับ เพื่อไปสงเคราะห์ผู้ป่วยโรคเอดส์คนชราและเด็กอนาถารวม สี่พัน กว่าชีวิต ณ ตำบลเขาสามยอดอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีครับ ลูกโป่งตรงนี้แจกฟรีนะครับแบ่งปันรอยยิ้มให้น้องๆครับหยิบไปฝากน้องฝากหลานกันได้ฮะ เป็นโครงการศิลปินจิตอาสาเปิดหมวกเพื่อวัดพระบาทน้ำพุลพบุรีครับ กับปีที่สามสิบเอ็ดของวัดพระบาทน้ำพุครับ หลวงพ่อทำงานทุกวันครับไม่มีวันหยุดสามร้อยสิบห้าวันหลวงพ่อทำทุกวันครับตลอดสามสิบเอ็ดปีที่ผ่านมา วันนี้เรามาเปิดหมวกถวายหลวงพ่ออลงกตกันครับ สงเคราะห์ผู้ป่วยโรคเอดส์คนชราและเด็กอนาถารวม สี่พัน กว่าชีวิตณ ตำบลเขาสามยอดอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีครับ เป็นโครงการศิลปินจิตอาสาเปิดหมวกแบ่งปันรอยยิ้มให้น้องๆด้วยลูกโป่งตรงนี้แจกฟรีนะครับ หยิบไปฝากน้องฝากหลานกันได้ครับ ลูกโป่งตรงนี้แจกฟรีนะครับหยิบได้เลยครับ เป็นโครงการศิลปินจิตอาสาเปิดหมวกเพื่อวัดพระบาทน้ำพุลพบุรีครับ ถวายแด่หลวงพ่ออลงกตแห่งวัดพระบาทน้ำพุที่ตำบลเขาสามยอดอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีครับ เชิงเขาน้ำพุตรงนั้นหรือชื่ออย่างเป็นทางการคือพระพุทธบาทประทานพรนะฮะ กับหลวงพ่ออลงกตแห่งวัดพระบาทน้ำพุครับ ช่วยเหลือผู้ป่วยโรคเอดส์คนชราและเด็กอนาถา รวมๆแล้ว สี่พัน กว่าชีวิตครับณเวลานี้ ลูกโป่งตรงนี้แจกฟรีนะครับ หยิบไปฝากน้องฝากหลานกันได้ครับ แบ่งปันรอยยิ้มสู่น้องๆกันฮะ กับโครงการศิลปินจิตอาสาเปิดหมวกเพื่อวัดพระบาทน้ำพุลพบุรีครับ อันนี้ก็เฉาก๊วยดอกกระโดนจากสมาคมศิลปินตลกแห่งประเทศไทยฮะทำหน้าที่กับพี่อัดนะฮะ กับโครงการศิลปินจิตอาสาเปิดหมวกเพื่อวัดพระบาทน้ำพุครับ วันนี้เรามาเปิดหมวกเพื่อถวายหลวงพ่ออลงกตแห่งวัดพระบาทน้ำพุลพบุรีครับ ลูกโป่งตรงนี้แจกฟรีนะครับสามารถหยิบไปฝากน้องฝากหลานกันได้ครับ